เดินฉิวเลย สวัสดีค่ะ เดินขึ้นเขายอดคิชฌกูฏนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เพชร เดินขึ้นเขาคิชฌกูฏนมัสการพระคันธกุฎีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นครั้งที่สองของทริปนะคะ กราบนิ นมัสการค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> บาทก็ได้ค่ะ <laughs> ไปต่อนะคะ เราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็นักเรียนเนี่ย student อินเดียโอเค สาธุเจ้าค่ะ นี่ก็ขาลงนะคะ คณะคุณแม่ก็ขาขึ้นนะคะ ห้าร้อยเมตร
ใช่ครับ
สบาย
หมดนี่หนึ่งพันเมตร
หนึ่งพันเมตร
ใช่ นี่ลูกมะตูม
ลูกมะตูม
นี่เล็กๆใช่
อันนี้ลูกมะตูมนะคะลูกมะตูม มะตูม
ค่อยๆดันดี
ระยะทางหนึ่งพันเมตรนะคะ
ใช่ หมดนี่หนึ่งพันเมตรนี่อีกห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตร
ใช่
มีหนึ่งทั้งหมดหนึ่งพันเมตร
ใช่
กินไปแล้วห้าร้อยเมตร โอเค สาธุค่ะ สาธุค่ะ อากาศดีนะคะ
แสดงว่าหลวงพี่ต้องโดนดันหลังแน่ๆเลย
บอดี้การ์ดบอดี้การ์ด ดันลันดีนะ นี่ขายของดีลงมา
ไม่ใช่ Student นมัสเต ฮะ
नमस्ते भी नहीं समझ में आ रहा।
นมัส
Brilliant now.
นะ
Your language.
อะไร
Language.
อ๋อ English โอเค
English ก็ได้
Eng English
Hindi Bhashi.
อืม
Don't speak in English.
Speak English yeah
Only speak in Hindi.
อ่า Hindi no
No, no.
only speak English a little <laughs> โอเค
English नहीं जानती है।
जानती तो नहीं जानती, कम जानती है।
ไป
हाँ बात तो सही है।ค่อยๆไปมา ดิวลงมาขายของ นี่ไหม
No no no
ขายเลย
เราคณะเราก็เดินขึ้นมาก่อนนะคะ เดี๋ยวก็มีส่วน อีกส่วนหนึ่งที่นั่งเสลี่ยงนะคะ นั่งเสลี่ยงขึ้นบนยอดเขาคิชฌกูฏ มีทั้งคณะลงและคณะขึ้นนะคะ เราก็เดินมาได้ ห้าหกร้อยเมตรแล้วนะคะระยะทาง ไม่ไกลนะคะไม่ไกล
ซ้ายมือแต่ก่อนมีพระราชวังมีหมู่บ้านมีผู้คนจำนวนมากปัจจุบัน สวัสดีจ้า
สวนกับคณะขาลงนะคะ
นี่พูดเหมือนคนไทยเลยเก่งเนาะพูดภาษาไทยได้ด้วย
สาธุเจ้าค่ะ แม่ชีทศพรค่ะ
โอ้สาธุเอามาเจอกันที่เชตวันแล้วนี่
เจตวัน
อ่าเจอกันที่เชตวันสาธุ
สาธุค่ะ แม่ชีกำลังมาค่ะ
อ่าลูกศิษย์แม่ชีทศพร
ค่ะ
พระสามบารมี ชีทศพร เออคนเลยพระสามบารมีเนาะ
วชิระบำเพ็ญค่ะ
อ่าอริยบารมีอ่ะ สาธุอาตมาก็เป็น โยมที่เคยอุปถากอาตมาเหมือนกันไปเรียนที่วิปัสสนาพุทธโคต
อืมสาธุ พุทธโคตร
ที่ทศพร ถวายภัตตาหาร
Let me my son home.
เจ็ดเดือน
Hello, you have my.
อ่าอ่าช้าช้าช้ารอกันนิดนึง
ไม่เอาไม่เอาค่ะ
ระหว่างทางขึ้นนะคะ
อันนี้ถกลกครับถกลกถกลกแม่ถกลกสวยๆ
ทกลกกับทกลก
น้ำมะม่วงปลาครับแม่เย็น
เห็นไกลๆนู่นนะคะกุฏ พระพุทธเจ้านะคะเดี๋ยวเรา จะขึ้นไปบนนี้นะคะ จะเจอกัน ไปนมัสการข้างบนนี้นะคะ
เอาไหม
จำได้จำได้ คณะเรา คณะที่สองนี่ก็ประมาณ สิบกว่าท่านนะคะ สิบกว่าท่าน อยู่เพื่อดูแลอุปถัมภ์อุปถัมภ์คณะพระธุดงค์นะคะที่ พี่ลิงนะคะตรงนี้ โอ้กระโดดจ้องยังย่องแย้งเลยค่ะ อืม สาธุค่ะพี่เนน ยังไม่เห็นเสลี่ยงเลยนะคะ
กำลังตามมานะเห็น
ก็ถึงถ้ำของพระอัครสาวกนะคะ ถ้ำพระ โมคคัลลานะ เมื่อกี้ผ่าน ถ้ำพระมหาโมคคัลลานะนะคะ ข้างบนนี้ที่ปักธงนี้ก็เป็นถ้ำของพระศรีวลีนะคะ อัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาของ องค์สัมมา สัมพุทธเจ้านะคะ ที่เห็นหอบหอบก็เหนื่อยนะคะ <laughs> ขึ้นมาแล้วค่ะ พระโมคคัลลานะพระสารีบุตรนะคะ ขออภัย ถ้ากล่าวผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ นี้ถึง ใกล้ถึงแล้วค่ะ ไม่ไกลนะคะไม่ไกล หนึ่งพันเมตรถือว่าไม่ไกลนะคะ รอคุณแม่แป๊บหนึ่งนะคะ
तू तो बोला लेलू ओकरा।
เขานู้นก็เป็นของญี่ปุ่นนะคะ
फन बात बिल्कुल जबरी अइले दस दिन तो पहले के बात है।
พุทธศาสนาประเทศญี่ปุ่นสร้างไว้นะคะ มีกระเช้าขึ้นด้วยนะคะ ข้างบน รอคุณแม่แป๊บหนึ่งนะคะ สาธุค่ะสาธุมีส่วนแห่งบุญด้วยกันนะคะ พอดีคณะของคุณแม่ เอ่อ ชุดแสวงบุญอินเดียเนปาล ตั้งแต่วันที่เก้าถึงสิบเก้าก็กลับถึงประเทศไทย หนึ่งชุดแล้วนะคะหนึ่งคณะ ก็คงเหลือคณะเล็กเพื่อ ดูแลอุปถากอุปถัมภ์น้อมนำถวายมหาสังฆทานภัตตาหาร แทนทุกท่านนะคะ อยู่ที่ประเทศอินเดียถวายคณะสงฆ์จาริกธุดงค์ แสวงบุญนะคะ แดนพุทธภูมิอินเดียเนปาลทั้งหมดทั้งสิ้น รวมๆแล้วก็ประมาณ สี่ห้าร้อยรูปคนนะคะ มีญาติโยมแม่ชีแม่ขาวอุบาสกอุบาสิกาคุณแม่ก็ดูแลอุปถัมภ์ทั้งคณะพระอาจารย์จรัญอนังคโนแล้วก็คณะที่ เดินทางมาก่อนล่วงหน้าคณะสงฆ์อีกคณะหนึ่งก็แยกไปอีก อีกทิศหนึ่งของประเทศอินเดียนะคะ คุณแม่ก็อุปถัมภ์หลายคณะนะคะ ขณะนี้ก็รอเสลียงนะคะเพื่อขึ้นสู่ยอดเขาคิชฌกูฏนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ใกล้กับถ้ำพระสารีบุตรนะคะ พระอัครสาวกที่ อุปถากอุปถัมภ์พระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ใกล้ๆกุฏพระพุทธเจ้านะคะ ใกล้กับถ้ำพระมหากัสสปะ ถ้ำพระสารีบุตรนะคะ หืม
ลมเย็นดีจัง
ลมเย็นดีค่ะ ถ่ายได้นะคะไม่ว่า
ไม่ว่าเหรอ
ค่ะไม่ว่าเลยค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายได้นะคะถ่ายรูปได้ กำลังรอเสลี่ยงอยู่นะคะ
ตะเลียงอะ
ค่ะ
ลิงมาละคะ
ค่ะเสลี่ยงยังไม่มาค่ะ
น่ามาเป็นประโยชน์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ดีไหมคะ
ดีค่ะสวย
คนก็น้อยตอนนี้ก็ถ่ายได้เต็มที่นะคะ
ดีมากเลย
ดีมากเลย รอเสลี่ยงก่อน เสลี่ยงแสดงว่ากลับบ้านหมดแล้วแล้วมั้ง
ตะเลียงมาแล้วหนึ่ง
เสลี่ยงมาแล้วเหรอ
ที่รับมาแล้วไง
อ๋อ พี่อุดมรักขึ้นมาก่อนแล้วหนึ่งเสลี่ยงนะคะ รอเสลี่ยงคุณแม่นะคะ รอสักครู่ให้อากาศมัน เย็นสักนิดนึง อ้าว สัญญาณไม่ค่อยมีนะคะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นเหมือนกันเลย
รอสักครู่นะคะ สาธุค่ะอนุโมทนาค่ะ อนุโมทนาค่ะคุณทวัชชัย สาธุค่ะคุณแม่ประภัยสาธุค่ะ เราก็คุยกันไปก่อนพังๆก่อนนะคะ ก่อนจะพา กราบนมัสการนะคะพระคันธกุฎีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะบนยอดเขาคิชฌกูฏเมืองราชคฤห์นะคะ เดินขึ้นมาก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ไม่ไกลเท่าไหร่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นแต่ก็เป็นทางขึ้นชันนะคะ ผู้สูงวัยก็จะลำบากนิดนึงนะคะ ก็จะมีเสลี่ยง เสลี่ยงให้นั่งนะคะ
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
Very hot นะ
No you have
No hot.
no no hot.
นี่หมายช่างครับ ดีลงมาก่อน ได้ไหม Hey,
No no
come back, come back,
ฮะ
come back ดีลง
อืม หลบมาแล้วนะครับ
อืม
ลงมานะครับโอเค ดีลงมาก่อน ได้ไหม Hey, ดี ลง
No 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 go go
Come back, come back, come back later ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้ครับ
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ ใช้คำว่างี้ไม่ นี่เบสไม่ไม่
เออ
ถ้า
ทำไม่ได้ได้
เออ
<laughs> โชคดีโชคดี
โชคดี
นี่หมายชั้นเด้งหมายชั้นหอม
มาแล้วครับได้ยินเสียง
หืม หืม
นี่เสียงมันเสียงเลย
จะเลี้ยงมาแล้ว
เสลียงมายัง รอเสลียงอยู่
ได้ไหมพี่
ไม่ได้
ไม่ได้ ไปบาง
บายบาย
Very good ขอบคุณ thank you พรุ่งนี้ขึ้นเยอะกว่านี้ใช่ปะ
อืม เยอะกว่า
ต้องวอร์มร่างกาย
สามเขาเลย เขาพระมหากัสสปะ
ตามเขา
เขาพระ
มาแล้วมาแล้ว
ถ้ำสัตบาบันซ้ำถ้ำสัตบันพระคูหา เสลียงมาแล้วค่ะ เสลียงนำมาโดย คุณอะไรคะ
คุณเบญจภาครับ
คุณเบญญาภาค่ะ คุณเบญญาภานะคะ เข้ารอบแล้วนะคะ
มาเข้าท่านอันดับที่สองนะครับ
คุณเบญญาภาเข้ารอบแล้วค่ะ อันดับที่สองนะคะ เดี๋ยวก็มีพระ มหาธีรเพชรนะคะ ท่านพระอาจารย์มหาธีรเพชรก็มานำ กราบสักการะมาให้ความรู้คณะ ของเรานะคะ คณะเล็กๆของเรานะคะ นำมาโดยคุณเบญญาภานะคะ
Very good.
เข้ารอบสองนะคะ คุณเบญญาภา นี่นะคะ นี่คือเสลียงนะคะ เสลียงสาธุค่ะ สาธุมหาราณีนะคะ
เออมาแล้วนี่
มหาราณีสาธุสาธุ
ได้
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ หมายเลขสามเข้ามาแบบวินวินนะคะ เข้ามาแบบวินวิน คุณจักรจันทร์ของเรานี่เองนะคะ ชื่อจริงยังไม่ทราบเลยจ้ะ คุณอะไรคะ อ๋อคุณรุ่งทิพย์ขอ ขออภัย จำชื่อไม่แม่นคุณรุ่งทิพย์นะคะ ก็คงจะเป็น ทิพยสมบัติที่รุ่งเรืองแน่ๆ
นี่ให้เขาไปก่อนเดี๋ยวได้ถ่ายรูปเอาไปเอาไป เออเอาไปก่อนเอาไปก่อนเออ
ลบลบลบอย่าบังอย่าบัง สาธุค่ะ สบายไหมคะ
ไปไหมคะ
สบายไหมคะ ลบไปก่อน โอเคนะคะนี่เข้ารอบคนที่สามนะคะ
นะกันนี้คะ ขอบคุณนะคะผม
เดี๋ยวรอคุณแม่ด้วยนะคะ
คุณแม่จะมาสุดท้ายแล้ว
มายังอ่ะ เหลือคุณแม่กับใครอ่ะ คุณสุรภา
คุณสุภาใช่
สาธุค่ะ อนุโมทนาค่ะคุณแพงศรีคุณแพงศรีสุจริตอนุโมทนามีส่วนแห่งบุญด้วยกันนะคะ สาธุค่ะคุณสุดานรักสาธุค่ะ หมายเลข สี่กำลังมาแล้วนะคะหมายเลขสี่
ตามมาติดๆครับ
ตามมาติดๆค่ะ <coughs> อันนี้ก็ข้างบนถ้ำของพระ สารีบุตรนะคะ สาธุค่ะ <laughs> เยี่ยม ตามมาด้วยคุณสุรภานะคะ อ้าวคุณสุรภาก็ทิ้งคุณแม่ไว้ข้างหลังนะคะ ทำ ทำไปได้ อันนี้เป็นวิธีการ แบกเสลี่ยงนะคะ
ฮึบเลยอ่ะ มหารานี ฮึบ ฮึบ พี่ชู
สาธุ
ครับนี่ค่ะสาธุ
อืม
ขอบคุณค่ะพี่ชูจ๋านี่ค่ะ
นี่ก็เป็นพี่แจมนะคะพี่ทัวร์นะคะ
ครับ
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม หืม เสลี่ยงที่ห้านะคะ
มาแล้วคุณแม่เรา
คุณแม่มาแล้วนะคะ
เอา take photo
Take photo ยูโรปไปก่อน มาช่วยเขามาช่วยนะ <laughs> เออสาธุค่ะลอยขึ้นมานั่งยานมานะคะ นั่งพรมมาไปจ้า จ้า โอ้โหเยี่ยม สุดยอด นั่งพรมมา
แม่จ๋า
พรมมาจะโลกา
ลอยมา ตกมา ลอยมาแล้ว
ลอยมาแล้ว มาด้วยยาน คณะก็ครบแล้วนะคะ
आज गो वो काम खेलतो।
เลอะหกหมดเลยเหรอ
ไม่แต่โดนโทรศัพท์นิดหน่อยแต่เช็ดให้แล้วไม่เป็นไรนะแค่แค่เคส
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร จ้ะ
เปียกนิดนึงไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นึกว่าลืมขาซะแล้วเอามาเหรอ
อยากจะไม่เอาแล้ว
อยากได้ตรงนี้มั่งเนี่ย เบสมันนี่เร็ว เตรียมขึ้นนะคะเตรียมขึ้น สวยนะ ไป ขึ้นก่อน นี่
อีกแล้ว
นี่
ถ่ายวิดีโอพี่นี้ ข้างล่างข้างหลังข้างล่างข้าง
อ่ะไป
พี่อยู่ข้างล่างปะ
อ่ะ ไปข้างบนคนหนึ่ง เชิญค่ะ เดี๋ยวนะคะ
ห้ามใคร ห้ามใครเข้ามาใกล้แล้ว
ห้ามใครเข้าใกล้ ค่ะ
ลูกช้างวิ่ง ลูกช้าง
สาธุ เดินนะมันรอดเด้อ พี่ชั่ว
วิ่งเหยียบ สะดุดขาตัวเอง
เพชร สาธุ ตรงนี้ก็เป็นกุฏพระอานนท์นะคะ ใครอยากไปนั่งสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ
อ๋อนี่นี่กุฏพระนนท์
ค่ะพระอานนท์
ถ้าเกิดมีคนเข้าไปล่ะ
กุฏพระอานนท์
ก็มีคนเข้าไปหลายคนนะ
เขาไม่รู้ไง อานนท์ พระอานนท์กราบ ถอดรองเท้านี่ รองเท้ารองเท้า เราก็ขึ้นมาถึง คันธกุฎีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พระคันธกุฎี องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำแบบไหนคะ
เอาเอาเอามือนะคะตลบนี้แล้วก็เอียงแบบนี้ ขอโทษค่ะพี่